ครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ ในสัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับกฎของคูลอมไปนะครับกฎของคูลอมก็คือเป็นการอธิบายแรงระหว่างประจุไฟฟ้า นะครับซึ่งแรงระหว่างประจุไฟฟ้าก็ขึ้นอยู่กับว่าประจุไฟฟ้าที่มาวางใกล้ๆกันเนี่ย เป็นประจุชนิดใดนะครับ ก็ถ้าเป็นประจุเหมือนกันก็จะออกแรงผลักถ้าประจุต่างชนิดกันก็จะออกแรงดูดนะครับโดยเราสามารถคำนวณหา แรงดูดและแรงผลัก นะครับได้จาก กฎของคูลอมก็คือ F เท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วนด้วย R ยกกำลังสอง ครับสำหรับสูตรนี้ก็คือเราจะสามารถหาแรง ได้ทีละคู่นะครับเพราะนั้นถ้ามีหลายตัวเราก็ต้อง กำหนดทิศทางของแรงแต่ละตัวก่อน นะครับหลังจากนั้นก็เอามารวมทางเวกเตอร์นะครับเพราะแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ นะครับพวกเราคงได้คำนวณแล้วก็ส่งแบบฝึกหัดเรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่ประจุไฟฟ้าปล่อยออกมานะครับ อะไรที่ประจุไฟฟ้าปล่อยออกมาแล้วทำให้เกิดแรงกระทำต่อประจุไฟฟ้าได้ นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกัน สิ่งที่ประจุไฟฟ้าปล่อยออกมานะครับเราเรียกว่าสนามไฟฟ้า นะครับสนามไฟฟ้าก็จะปล่อยออกจากประจุไฟฟ้า นะครับโดยนิยามของสนามไฟฟ้าสัญลักษณ์คือตัว E ก็คือบริเวณที่มี บริเวณรอบๆประจุไฟฟ้า แล้ว ประจุไฟฟ้าสามารถส่งอำนาจไปถึง นะครับ ถ้าดูจาก วิดีโอนะครับดูจากวิดีโอ เราจะสังเกตได้ว่าที่รอบๆนะครับเมื่อเราเอาประจุประจุหนึ่งไปวางไว้ใกล้ๆกับ ประจุ ใหญ่ นะครับ ประจุเล็กเนี่ยเขาเรียกว่าประจุทดสอบนะครับพอไปวางปุ๊บ เกิดแรงกระทำต่อประจุเล็กๆนี้ ต่อประจุทดสอบนี้ นะครับจะสังเกตว่า สนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจะเป็นปริมาณเวกเตอร์เห็นไหมครับจะมีหัวลูกศรชี้เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้สิ่งที่เราเห็นคือลักษณะสนามไฟฟ้า ที่มีทิศทางพุ่งออก นะครับมีทางพุ่งออก นะครับเป็นเส้นๆจะไม่ทับกัน พุ่งออกจากตัวประจุนั่นเอง อย่างนี้เรียกว่าสนามไฟฟ้านะสรุปง่ายๆคือบริเวณใดที่ เอาประจุไปวางไว้แล้วเกิดแรงกระทำต่อประจุทดสอบนั้นเราจะเรียกว่า บริเวณนั้นมีสนามไฟฟ้าทีนี้เจ้า สนามไฟฟ้าปล่อยอะไรออกมา สิ่งที่สนามไฟฟ้าปล่อยออกมาคือเขาเรียกว่า เส้นแรงไฟฟ้า นะครับเส้นแรงไฟฟ้า อย่างที่ครูให้ดูในรูปเมื่อกี้นี้นะครับเส้นแรงไฟฟ้าจะมีทิศพุ่งเข้าหรือพุ่งออก ขึ้นอยู่กับประจุชนิดนั้น นะครับถ้าเป็นประจุไฟฟ้า ลบ นะครับเส้นสนามไฟฟ้า จะมีทิศพุ่งเข้าประจุลบ นะครับแต่ถ้าเป็นเส้นสนามไฟฟ้าของประจุบวกก็จะมีทิศทางพุ่งออกนั่นเองเพราะนั้นให้จำไว้นะครับ ประจุลบพุ่งเข้าประจุบวกพุ่งออก นะครับ ในกรณีที่เอาประจุมาวางไว้ใกล้ๆกันถ้าเป็นประจุ ต่างชนิดกันเห็นไหมครับ เราจะเห็นเส้นสนามไฟฟ้าวิ่งออกจากประจุบวกเข้าไปหาประจุลบ นะครับพุ่งเข้ากับพุ่งออก นะครับส่วน ประจุไฟฟ้าต่างชนิดกันเห็นไหมครับถ้าเป็น เส้น สนามไฟฟ้า ที่เป็นประจุชนิดเดียวกันเห็นไหมครับมันจะออกแรงผลักกัน นะครับประจุบวกก็ผลักประจุลบก็ผลัก นี่แสดงให้เห็นว่าเขานิยามมองว่าเอ๊ะทำไมประจุบวกกับประจุลบวางใกล้ๆกันจึงออกแรงดูด นะครับเพราะว่ามันรับเส้นสนามไฟฟ้าเข้าหากันได้แต่ถ้าเป็นประจุต่างชนิดกัน เส้นสนามไฟฟ้าจะไม่ทับกันมันจะออกแรงผลักกัน นะครับอันนี้คือ ค่าของเส้นสนามไฟฟ้าที่ประจุไฟฟ้าปล่อยออกมานะครับทำให้เกิดแรงดูดหรือแรงผลัก กับประจุที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น นะครับจากนิยามของสนามไฟฟ้านะครับบอกว่าเรามีประจุทดสอบ ไปวางไว้บริเวณใดบริเวณหนึ่ง แล้วเกิดแรงกระทำ นะครับเราสามารถหาค่าสนามไฟฟ้าได้จาก จากรูปนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัว Q ใหญ่คือประจุที่ปล่อยสนามไฟฟ้าออกมาส่วน Q เล็ก นะครับส่วน Q เล็กก็คือประจุทดสอบ นะครับ พอเอา Q เล็กไปวางไว้รอบๆ Q ปรากฏว่าเกิด แรงกระทำ พอเกิดแรงกระทำปุ๊บแสดงว่าบริเวณนั้นมีสนามไฟฟ้าเราจึงสามารถคำนวณหาส สนามไฟฟ้าได้จากสมการนะครับเบื้องต้นก็คือ E เท่ากับ F ส่วน Q นะครับ E เท่ากับ F ส่วน Q หรือถ้าคูณ Q ขึ้นไป เราจะได้แรงที่กระทำต่อประจุทดสอบนั้นก็คือ F เท่ากับ คิว อี นั่นเอง นะครับ F เท่ากับ คิว อี นั่นเอง นะครับเมื่อ F คือแรงที่กระทำต่อประจุทดสอบนะครับ Q เล็กนะครับ มีหน่วยเป็นนิวตัน E คือสนามไฟฟ้า มีหน่วยเป็นนิวตันต่อคูลอมบ์แล้วก็ Q คือประจุทดสอบ นะครับทีนี้สนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเดี๋ยวครูยังไม่อธิบายทิศทางเดี๋ยวค่อยว่าทิศทางเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างแรกกันนะครับเขาบอกว่า วางประจุหนึ่งไมโครคูลอมบ์นะครับในสนามไฟฟ้า พบว่ามีแรงกระทำ ต่อประจุ เท่ากับสิบนิวตัน จงหาสนามไฟฟ้า มีค่าเท่าใด นะครับ สนามไฟฟ้ามีค่าเท่าใด ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เขาบอกว่า จากนะครับจากอะไรครับ จาก E เท่ากับอะไรครับ F ส่วน Q นะครับเพราะโจทย์เขาบอกหมดแล้วตัวนี้คือ Q ตัวนี้คือ นี่ Q เล็กนะครับอันนี้คือ F นะครับ เพราะฉะนั้นก็แทนค่าลงไปก็จะได้เป็น E เท่ากับอะไรครับ F คือ สิบ หารด้วย หนึ่ง นะเพราะนั้น E จึงมีค่าเท่ากับโอ้ ขออภัยต้องคูณสิบยกกำลังลบหกด้วยนะครับ เพราะนั้นจึงได้ E เท่ากับ สิบ ยกกำลัง เจ็ด นิวตันต่อคูลอมนั่นเอง นะครับต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนจากไมโครให้เป็นเลขยกกำลัง นะครับนี่คือตัวอย่างก็ง่ายๆถ้าเขาบอกแรงที่เขาทำบอกประจุทดสอบมาเราก็ใช้สูตร E เท่ากับ F ส่วน Q นั่นเอง นะครับหรือถ้าเขาบอก E มาบอก Q มาอยากรู้ว่าแรงกระทำประจุเท่าไหร่ก็ F เท่ากับ คิว อี นะครับก็เอาไปใช้ในของสูตรอันนี้คือสูตรเบื้องต้นนะครับก็คือเอา เอาเออมีประจุตัวหนึ่งนะเป็น Q ใหญ่ Q ใหญ่นะครับแล้วก็ เอา Q เล็กมานะครับทดสอบ นะครับเอา Q เล็กมาทดสอบ นะครับส่วนใหญ่ Q เล็กก็เป็นบวกเป็นลบเดี๋ยวค่อยอธิบายต่อไปนะครับแล้วก็เกิดแรงกระทำต่อ Q เล็กนะครับเกิด F แล้วก็หา Q ออกมาได้นะครับ จากนิยามเมื่อกี้นี้นะครับเราได้เราสามารถคำนวณหา E นะครับ E คือสนามไฟฟ้า ได้จากสมการ E เท่ากับ F ส่วนด้วย Q นะครับในรูปก็จะเป็นอย่างนี้เป็น Q ใหญ่ตัวที่ปล่อยสนามไฟฟ้าออกมาแล้วก็ Q เล็กนะครับก็คือจุดประจุทดสอบ ซึ่งสองตัวนี้วางห่างกัน R นะครับ แบบนี้ นะครับเกิดแรงกระทำปุ๊บ นะครับเราจึงพบว่า จาก E เท่ากับ F ส่วน Q ซึ่ง F คือแรงระหว่างประจุไฟฟ้า นะครับจากรูปนี้เราสามารถหาแรงระหว่างประจุไฟฟ้าได้จากสมการอะไรครับ จาก F เท่ากับ K Q หนึ่ง Q แล้วก็ Q ส่วนด้วย R กำลังสองหารด้วย Q เล็กนะครับ มี Q เล็กนะครับ นะครับเราจึงได้ E เท่ากับอะไรครับ K Q Q นะครับส่วนด้วย R คูณกับ Q นะครับ Q กับ Q ตัดกันเราจะได้เป็น E เท่ากับ K Q ส่วนด้วย R กำลังสองนะครับเป็น R กำลังสอง นะครับนี่คือ สูตรอีกสูตรหนึ่งที่ใช้ในการคำนวณเกี่ยวกับค่าสนามไฟฟ้านะครับค่าสนามไฟฟ้าก็คือเราจะนิยามว่า จะสนามไฟฟ้าจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ประจุไฟฟ้าที่เขาปล่อยออกไปแล้วก็ขึ้นกับว่าเราวัดสนามไฟฟ้าอยู่ใกล้หรือไกลกับประจุที่เราสนใจอยู่ นะครับ โอเคนะครับ จากที่ครูได้แสดงออกมานะครับเราก็เลยเป็นนิยามของสนามไฟฟ้าเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือสนามไฟฟ้า E เนี่ยหมายถึงแรงที่เกิดขึ้นบนประจุบวกหนึ่งคูลอม นะครับแสดงว่าเขาเอาประจุบวกหนึ่งคูลอมเนี่ยไปทดสอบ นะครับว่ามีบริเวณไหนมีสนามไฟฟ้าเท่าไหร่ นะครับเพราะนั้นนิยามของเขาสูตรใหม่ที่เราอธิบายกันไปแล้วคือเราจะได้เป็น E เท่ากับอะไรครับ E เท่ากับ เค คิว ส่วนด้วย R กำลังสอง นะครับเพราะนั้น E ก็คือการวัดสนามไฟฟ้าที่อยู่โดยรอบประจุที่เราสนใจ ว่าประจุตัวนี้ ปล่อย สนามไฟฟ้ามากน้อยเท่าไหร่มีค่าเท่าไหร่ นะครับเพราะนั้นปัจจัยของสนามไฟฟ้าคือขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราสนใจ นะครับอยู่ใกล้ สนามไฟฟ้าจะมากอยู่ไกลสนามไฟฟ้าจะน้อยนั่นเองแต่ที่สำคัญคือสนามไฟฟ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์ นะครับเพราะนั้นเวลาเราจะคำนวณการหาค่าสนามไฟฟ้าเราก็ต้อง รวมในรูปของเวกเตอร์นะครับเช่นเดียวกับแรงที่เราได้เรียนกันไปแล้ว นะครับทีนี้ ที่ครูเคยบอกไปว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับการกำหนดทิศทางจะมีด้วยกันสองรูปแบบนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเอาประจุชนิดใดไปทดสอบ นะครับกรณีที่หนึ่งเนี่ยเราเอาประจุ บวก Q นะครับตัวนี้บวก Q ไปทดสอบ ถ้าเอาบวก Q ไปทดสอบแล้วบริเวณนั้นเนี่ย มี ประจุบวก Q ใหญ่บวกอยู่ นะครับจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็น Q ใหญ่บวกอยู่ตรงนี้ บวกกับบวกมาเจอกันก็จะเกิดเป็นแรงผลักที่กระทำต่อประจุ Q เล็ก นะครับแรง F ก็จะถูกพุ่งออกไปด้านนี้ นี่คือแรง F เพราะเป็นแรงผลัก นะครับ ถ้าเป็นประจุบวก F กับ E จะไปทางเดียวกัน นะครับถ้าเป็นเอาประจุบวกไปทดสอบ F กับ E จะไปทางเดียวกันเพราะนั้น F ไปทางไหน E ก็ไปด้วย นะครับ E ก็ไปด้วย แต่ถ้าเป็นประจุบวกไปทดสอบเหมือนเดิม นะครับแล้ว แล้วอะไรครับแล้วตัวประจุที่เราสนใจเป็นประจุลบ นะครับ ก็จะเกิดเป็นแรงดูดนะครับก็จะเกิดเป็นแรงดูด นะครับ เอาประจุบวกไปทดสอบบอกไปแล้ว E กับ F จะไปทางเดียวกัน นะครับ E กับ F จะไปทางเดียวกัน นะครับส่วนในกรณีของ ถ้าเอาประจุลบไปทดสอบ นะครับถ้าเอาประจุลบไปทดสอบ E กับ F จะอยู่ตรงข้ามกัน นะครับ E กับ F จะอยู่ตรงข้ามกันเช่น เอาประจุลบนะครับไปทดสอบกับประจุบวกนะครับเกิดเป็นแรงดูด F มาทางนี้นะครับ F มาทางนี้ นะครับ E จะเป็นทิศทางตรงข้ามกับ F ถ้าเอาประจุลบไปทดสอบ นะครับแต่ถ้าเป็น ประจุลบกับประจุลบมาเจอกัน นะครับเพราะนั้น ลบกับลบมาเจอกันนะครับลบกับลบมาเจอกันประจุแรงที่เกิดขึ้นก็จะเป็นแรงผลัก นะครับ E จะอยู่ตรงข้ามกับ F นะครับ E จะอยู่ตรงข้ามกับ F นี่คือนิยามของ การ นิยามของทิศทางนะครับทิศทาง ของ สนามไฟฟ้านะครับที่กระทำต่อประจุทดสอบนะครับในกรณีที่เราทราบประจุว่าเอาประจุบวกไปทดสอบหรือประจุลบไปทดสอบ ข้อสรุปง่ายๆก็คือ เมื่อเอาประจุบวกไปทดสอบ E กับ F จะไปทิศทางเดียวกัน นะครับตัวคิดแรงก็คิดเหมือนเดิม นะครับแต่ถ้าเอาประจุลบไปทดสอบ E กับ F จะอยู่คนละทิศทาง นั้นเพราะกำหนด F ก่อนแล้วเราจะทราบ E ว่ามีทิศทางไปทางไหนนั่นเอง มาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างแรกเขาบอกว่า จงหาสนามไฟฟ้าที่ อยู่ห่างจากประจุสองบวกสองไมโครคูลอมเป็นระยะทางห้าเซนติเมตรนะครับก็วาดรูปนะครับ นะครับก็จะได้ Q นะครับ Q เท่ากับ บวกสอง คูณสิบลบหกคูลอมนะครับเปลี่ยนซะก่อนแล้วก็ R เท่ากับ ห้าคูณสิบเซนติก็คือกำลัง ลบสอง นะครับเมตรนั่นเองนะครับจากอะไร จาก E เท่ากับอะไรครับ เค คิว ส่วนด้วย R ยกกำลังสอง นะครับเราก็จะได้เป็น E แทนค่าเข้าไปก็จะได้เป็นเก้าคูณสิบกำลังเก้า คูณกับสองคูณสิบลบหกหารด้วย ห้าคูณสิบกำลังลบสองทั้งหมดกำลังสอง นะครับ เราก็จะได้เป็น E เท่ากับ เก้า สอง สิบแปดคูณสิบกำลังสามใช่ไหมครับข้างบนแล้วกำลังสาม หารด้วยห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า คูณสิบกำลังลบสองกำลังสองก็เป็นลบสี่นะครับ ได้ E เท่ากับเอาสิบแปดหารยี่สิบห้าได้ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับคูณสิบบวกขึ้นอาจจะลบขึ้นไปเป็นบวกเป็นกำลังเจ็ด นะครับเราจะได้ E เท่ากับอะไรครับ E เท่ากับ เอ่อเลื่อนจุดนิดนึงให้สวยงาม เจ็ดจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลัง หก นิวตันต่อคูลอมป์นั่นเอง นะครับนี่คือตัวอย่างที่หนึ่งโอเคครับมาดูตัวอย่างที่สองกันนะครับก็ตัวอย่างที่สองโจทย์ก็บอกว่าที่ตำแหน่ง A และ C มีประจุ บวก สิบสอง และลบสี่ ไมโครคูลอมป์ตามลำดับ นะครับถ้าระยะ เอ บี เท่ากับ หก เซน ระยะ บี ซี เท่ากับ สาม เซน นะครับจงหาขนาดและทิศทางของสนามไฟฟ้าที่จุด B เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เขาก็เลยสนใจที่จุด B ครับ นะครับปกติทั่วไปถ้ามันไม่บอกอะไรก็เป็นประจุบวก นะครับ A คือจุดนี้นี่คือจุด A A มีประจุ บวก สิบสอง นะครับห่างจากจุด B คือ หก เซน อันนี้ครูให้เป็น อาร์ เอ แล้วกัน อาร์ เอ นะครับนี่ คิว เอ นะครับส่วนจุด C ก็ลบสี่อันนี้เป็น คิว ซี นะครับแล้วนี่เป็น อาร์ ซี นะครับเท่ากับเท่านี้ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดทิศทางของแรงที่เอ้ยสนามไฟฟ้าที่กระทำต่อประจุ ต่อจุด B นะครับเราจะพบว่า ถ้าประจุบวกมาวางก็จะเป็นอย่างนี้ตื้อมา อี เอ บี ไปฝั่งนี้นี่คือ อี เอ บี นะครับเพราะเป็นแรงผลักนะครับส่วน อี ซี บี ก็ขึ้นไปด้านบน นะครับขึ้นไปด้านบน นะครับแสดงว่า โจทย์ข้อนี้เนี่ยมันมีสนามไฟฟ้าอยู่สองสนามที่กระทำต่อจุด B แล้วก็สนามไฟฟ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์ นะครับเมื่อเรารวมทางเวกเตอร์เราจะได้ทิศทางของ E พุ่งไปทางนี้ขนาดเท่านี้ นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราสนใจคือว่า E เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็มุมเซตาตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง นะครับก่อนที่จะทำก็เหมือนเดิมนะครับเรามากำหนด สิ่งที่เรารู้ก่อนหนึ่งคือ คิว เอ เท่ากับอะไรครับ สิบสองคูณสิบยกกำลังลบหกคูลอม คิว ซี เท่ากับสี่คูณสิบกำลังลบ หกคูลอมนะครับ อาร์ เอ เท่ากับอะไรครับ หกคูณสิบลบ สอง เมตรแล้วก็ อาร์ ซี เท่ากับ สามคูณสิบยกกำลังลบสองเมตรนั่นเอง นะครับจากนั้นเราจึง พบว่ามันเป็น สนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุสองประจุ เราสามารถหา E นะครับ หา E E ตรงเนี้ย E รวมเนี่ยได้จาก หาขนาดได้จากอะไรครับ E เท่ากับ อี เอ บี บวกกับ อี ซี บี นะครับ นะครับแต่เป็นการบวกแบบเวกเตอร์ นะครับเราก็ต้องดูว่ามันวางตัวกันยังไงแนวเดียวกันไหมเราถึงจะมาหา แต่ที่เรามองเห็นคือ เขา อี ซี กับ อี เอ นี่วางตัวตั้งฉากกันเพราะฉะนั้นเราก็หาสูตร E ได้จาก หาขนาดของ E ได้จาก square root เลยครับ E A B กำลังสองบวก E ซี บี กำลังสองนี่คือการหาขนาด นะครับ เสร็จแล้วก็มาหาแต่ละตัวก่อนหาอะไรก่อนครับ หา E A B ก่อนนะครับจากอะไรครับ E A B จาก E A B เท่ากับ K Q A ส่วนด้วย R A นะครับยกกำลังสองเพราะเราสนใจคู่นี้นะครับเราสนใจคู่นี้ เราสนใจคู่นี้อยู่ นะครับ ก็จะเป็น คิว เอ กับ อาร์ เอ ก็จะได้เป็น E A B เท่ากับอะไรก็เท่ากับเก้าคูณสิบกำลังเก้า คูณสิบสองคูณสิบยกกำลังลบหก หารด้วย Q เอ่อ อาร์ เอ เท่ากับหกคูณสิบยกกำลังลบ สองนะครับทั้งหมดกำลังสอง นะครับจับยกกำลังสองแล้วคูณเข้าไปเราจะได้เป็น อี เอ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สามคูณสิบยกกำลัง เจ็ดนะครับนิวตันต่อคูลอม นะครับ ต่อไปหาอะไรต่อ หา อี ซี บี ต่อนะครับ หา อี ซี บี ต่อจากสมการ อี ซี บี เท่ากับ เค คิว ซี หารด้วย อาร์ ซี กำลังสอง นะครับก็จะได้เป็น อี ซี บี เท่ากับเก้าคูณสิบกำลังเก้า คูณ คิว ซี เท่ากับสี่คูณสิบยกกำลังลบหก หารด้วยอะไรครับ อาร์ ซี อาร์ ซี คือสามคูณสิบยกกำลัง ลบ สองทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง นะครับ เราจึงได้คำนวณออกมานะครับได้ อี ซี บี นะครับเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ สี่คูณสิบยกกำลังลบอ๋อขออภัยสี่คูณสิบยกกำลังเจ็ด นะครับนิวตันต่อคูลอม นั่นเอง นะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็เลยมาหา ขนาดของ E นะครับที่มันพุ่งไปตรงนี้ที่มันพุ่งไป พุ่งไปตรงนี้มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ นะครับก็จากสูตรเดิมก็คือ E เท่ากับ square root E A B บวกกับอ่ะกำลังสองบวกกับ E C B กำลังสองนะครับก็แทนค่าเข้าไปก็จะได้เป็น square root สามคูณสิบกำลังเจ็ดทั้งหมดกำลังสองบวก สี่คูณสิบกำลัง เจ็ดทั้งหมดกำลังสอง นี้ถ้าง่ายๆถ้าเห็นสามกับสี่นี่จำได้เลย นะครับเราก็จะได้เป็น E เท่ากับ เท่ากับอะไรครับ square root ยี่สิบห้าคูณสิบกำลังเจ็ดนั่นเองโอ้ กำลังสิบสี่ กำลังสิบสี่เพราะเจ็ดยกกำลังสอง นะครับเราจึงถอดรูทออกมาได้เป็น E ขนาดของสนามไฟฟ้าที่เราจะได้คือเท่ากับยี่สิบห้าคูณสิบกำลัง เจ็ดนิวตันต่อคูลอมนะครับนี่คือขนาด เมื่อได้ขนาดแล้ว ตอบได้เลยไหมยังไม่ได้เพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าทั้งหาทั้งขนาดและทิศทาง ทิศทางเราหาจากอะไร นะครับทิศทางเราก็อย่างที่เราเคยท่องหาจากแทนครับ ทิศทาง หาจากแทน เซตาก็เท่ากับอะไรครับ เคยบอกไปแล้วเอาแกน y ส่วนด้วยแกน x ทำมุมเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นแทน เซตา เท่ากับ แกน y คืออะไร แกน y คือ อี ซี บี นะครับนี่แกน y อี ซี บี หารด้วยแกน x คือ E A B นะครับแกนนี้ เห็นไหมเอา y ส่วนด้วย x ก็จะได้เป็น แทน เซตาเท่ากับ สี่คูณสิบกำลังเจ็ดหารด้วยสามคูณสิบกำลังเจ็ดนะครับได้แทน เซตาเท่ากับ สี่ส่วนสาม นะครับแทนอะไรเท่ากับสี่ส่วนสามก็คือแทน ห้าสิบสามองศาเพราะนั้นเซตาจึงมีค่าเท่ากับห้าสิบสามองศานั่นเอง อันนี้คือ ตัวอย่างที่สองนะครับในกรณีที่เขามีประจุไฟฟ้ามากกว่าหนึ่ง นะครับก็จะทำคล้ายๆกับแรงเราต้องมาหาทิศทางแต่ละอันก่อนเสร็จแล้วก็มาหาด้วยวิธีการเวกเตอร์แล้วก็หาทั้งขนาดและทิศทาง นะครับก็สงสัยก็เปิดดูหลายๆรอบจากนั้นเราก็ ไปทำแบบฝึกหัดส่งในคลาสรูมนะครับก็วันนี้คง เพิ่มเติมเรื่อง สมสนามไฟฟ้าให้พวกเราเพียงเท่านี้ครับผม